เฮียอู๊ดตั้งแต่มึงกลับไทยไปก็ไม่เจอกันเลย เป็นไงบ้างวะ
เป็นมะเร็งไงเหมือนพ่อกูเลย <laughs> มรดกไป
เล่นการเล่าเรื่องด้วยการทำภาพเหตุการณ์ทั้งปัจจุบันและในอดีต สลับกันไปสลับกันมาอยู่ตลอดเวลาครับ ดังนั้นแล้วผมว่า One for the Road นอกจากที่เราได้เห็นในตัวอย่างเนี่ยน่าจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่พอสมควรครับ ก็อย่างที่ตัวละครพูดนี่แหละครับว่าการเดินทางครั้งนี้อาจจะไม่ใช่การเยียวยา แต่อาจจะเป็นการเปิดบาดแผลก็เป็นไปได้ครับ
มึงกลับไปหาแฟนเก่า มึงเหมือนกลับไปเปิดแผลเขาอีก มึงกลับไปทำร้ายเขาอีก
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Trailer Talk นะครับ รายการที่เราจะหยิบเอาตัวอย่างหนังที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ครับ เอามาพูดคุยกัน เอามาถอดรหัสดูกันครับว่าในตัวอย่างนั้นๆเนี่ยมันมีจุดไหน มันมีรายละเอียดตรงไหนน่าพูดถึงกันบ้างนะครับ และสำหรับตัวอย่างภาพยนตร์ที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับ จะเป็นหนังไทยเรื่องใหม่ล่าสุดจากค่าย GDH ครับ งานในการกำกับของผู้กำกับที่ผมว่าน่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทยณเวลานี้ นั่นก็คือคุณบาส นัฐวุฒิ พูนพิริยะนั่นเองครับ กับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า One for the Road ครับ
Nobody knows where all the years go.
อย่างที่บอกครับบาส นัฐวุฒิ พูนพิริยะเนี่ยเป็นผู้กำกับชาวไทยที่ผมว่ามีผลงานน่าสนใจที่สุดคนหนึ่งในยุคนี้ครับ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะในสายตาคนไทยอย่างเราๆเท่านั้นนะครับ รวมไปถึงสายตาของวงการหนังระดับโลกด้วยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากผลงานหนังเรื่องที่ 2 ของแกนะครับ ฉลาดเกมโกง หรือว่า Bad Genius ครับ ที่ตามข้อมูลเนี่ยระบุว่าหนังเรื่องนี้ทำเงินในหลาย ๆ ประเทศครับ รวม ๆ ไปแล้วทั่วโลกมากกว่า 1,382 ล้านเหรียญสหรัฐครับ ซึ่งความสำเร็จที่ว่าเนี่ยทำให้คุณบาสเองมีโอกาสได้ร่วมงานกับคนทำหนังระดับโลกหลาย ๆ คนครับ ซึ่งถ้านับเฉพาะผู้กำกับหนังสายพาณิชย์หรือว่าหนังตลาดเนี่ยผมว่าคุณบาส นัฐวุฒิ พูนพิริยะ คือหนึ่งในผู้กำกับที่น่าจับตามองที่สุดในยุคนี้ครับ ตัวเขาเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวนะครับว่าจะได้ร่วมงานกับจอห์นเอ็มชูในการทำซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากเรื่องราวของเด็กติดถ้ำแล้วก็จะกลายเป็นซีรีส์ทางสตรีมมิ่งที่เราจะได้ดูกันในเร็วๆนี้ครับแต่ผลงานที่กำลังจะมาถึงในเร็ววันนี้ ผลงานภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดของคุณบาส นัฐวุฒิ พูนพิริยะ ก็คือผลงานที่เขาได้ผู้กำกับภาพยนตร์ระดับโลกครับอย่างหว่อง กาไวมาดูแลงานสร้างในฐานะโปรดิวเซอร์ครับซึ่งแนวทางของการที่หนังไทยได้ร่วมมือกับผู้กำกับระดับโลกแบบนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในแนวทางที่น่าสนใจของ GDH ครับ เพราะว่ามันทำให้ผลงานหนังไทยที่ถูกสร้างขึ้นด้วยระบบวิธีการคิดอะไรแบบนี้เนี่ยมันดูสากลมากยิ่งขึ้นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนหน้านี้เราเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าร่างทรงของคุณโต้งบรรจงเองเนี่ยที่ได้นาฮงจินจากเกาหลีมาเป็นโปรดิวเซอร์เองก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยละครับและวันนี้เป็นคิวของคุณบาส นัฐวุฒิกับหว่อง กาไวกับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า One for the Road ครับ เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับว่า One for the Road เรื่องนี้เขาเปิดอะไรให้เราได้เห็นในตัวอย่างบ้างครับ อย่างที่เราได้เห็นในตอนต้นครับว่านอกจากเครื่องหมายสัญลักษณ์บริษัทของ GDH แล้วยังมีโลโก้บริษัทที่ชื่อว่า Jet Tone ครับซึ่ง Jet Tone ก็คือบริษัทของหว่อง กาไวนั่นเองครับมาถึงส่วนเนื้อเรื่องนะครับตัวเรื่องราวเปิดมาด้วยการแนะนำตัวละครเอกที่ตามข้อมูลบอกว่าแกชื่อว่าบอสครับบอสแกเป็นหนุ่มไทยที่ประกอบอาชีพเป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ที่นิวยอร์กครับนิวยอร์กเนี่ยต้องบอกว่าเป็นมหานครที่มีความผูกพันแล้วก็เชื่อมโยงกับผู้กำกับอย่างคุณบาส ณัฐวุฒิมากๆนะครับโดย One for the Road เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแรกนะครับที่คุณบาสเองเลือกนิวยอร์กมาเป็นฉากหลังของเรื่องครับก่อนหน้านี้เขาดาวเองเนี่ยหนังเรื่องแรกของคุณบาส ณัฐวุฒิก็ใช้นิวยอร์กเป็น location สำคัญครับตัวคุณบาสเองเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นิวยอร์กประมาณ4ปีนะครับตามประวัติเนี่ยก็เดินทางไปเรียนภาษาแล้วก็เรียน graphic design ครับตอนนั้นแกบอกว่าแกมีเงินติดตัวไปแค่ 100,000 บาทเท่านั้นครับเจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์กับ The Cloud นะครับว่านิวยอร์กเป็นเมืองที่ถ้าไม่มี passion อะไรเลยอยู่ไม่ได้หรืออยู่ได้แต่ค่อนข้างยากถ้าคุณไม่มี passion ในการที่จะทำอะไรกับชีวิตในงานของตัวเองในสายงานของตัวเองมันจะอยู่ยากมากครับดังนั้นแล้วด้วยความรู้สึกผูกพันด้วยความรู้สึกเชื่อมโยงกับนิวยอร์กเนี่ยเราก็เลยได้เห็นครับว่าคุณบาส ณัฐวุฒิเองเลือกนิวยอร์กมาเล่าเรื่องราวใน One for the Road หนังที่เจ้าตัวยอมรับครับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ถอดมาจากชีวิตของแกเองครับ ซึ่งในตัวอย่าง One for the Road นะครับเขาก็ให้เราเห็นครับว่าบอสเนี่ยโอ้โหเป็นบาร์เทนเดอร์ที่ฝีมือพอสมควรเลยครับมีลีลาในการชงเหล้าที่ร้ายกาจเลยครับซึ่งตัวคุณต่อธนภพเองเนี่ยแกก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่าการมารับบทเป็นตัวละครตัวนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีการ train ในการเป็นบาร์เทนเดอร์อย่างเข้มข้นเลยครับแต่ที่น่าสนใจไปกว่าอาชีพการงานของแกก็คือการใช้ชีวิตที่อยู่กับสาวๆที่นิวยอร์กครับเรียกว่าตัวละครบอสเนี่ยใช้ชีวิตเป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ที่นิวยอร์กได้อย่างน่าอิจฉาไม่น้อยเลยครับโดยในตัวอย่างหนังเนี่ยผมว่าเขาจงใจให้เราเห็นครับว่าชีวิตของบอสเนี่ยค่อนข้างจะลงตัวกับการเป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ที่นิวยอร์กครับแต่ระหว่างที่เจ้าตัวดำเนินชีวิตไปในแบบที่แกอยากจะให้มันเป็นนะครับจู่ๆก็มีโทรศัพท์สายสำคัญดังขึ้นครับ
แต่มันจะมีบางคนที่ทำให้เราส่างได้
ขอสายสิบอสครับ
โทรศัพท์ที่โทรเข้ามาหาแกอยู่ในช่วงระยะเวลาที่เป็นเวลาเขาเรียกว่าเวลาเข้าได้เข้าเข็มเนี่ยเพื่อนแกโทรมาครับแล้วก็เป็นตัวละครที่มีชื่อว่าอู๊ดนั่นเองครับ
เฮียอู๊ดตั้งแต่มึงกลับไทยไปก็ไม่เจอกันเลย
ผมว่าเราตีความได้ตั้งแต่บอสรับโทรศัพท์จากอู๊ดแล้วแหละครับว่าทั้งคู่น่าจะผ่านอะไรด้วยกันมาพอสมควรครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ชีวิตอยู่ที่นิวยอร์กแต่เราเห็นเลยครับว่าหนังเล่าเรื่องว่าอู๊ดเนี่ยเดินทางกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยแล้วครับเหตุผลหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องปัญหาสุขภาพอย่างที่เขาบอกครับ
เป็นไงบ้างวะ
เป็นมะเร็งอะเหมือนพ่อกูเลย
โดยเราคนดูยังไม่ทันต้องเดาเลยครับอู๊ดก็เล่าในตัวอย่างแล้วแหละครับว่าตัวแกเองเนี่ยป่วยเป็นโรคเดียวกับพ่อของตัวเองซึ่งคนที่รับบทเป็นพ่อของอู๊ดเนี่ยก็คือมือวางอันดับหนึ่งในวงการหนังไทยอย่างคุณเอกธเนศนั่นเองนะครับพี่เอกธเนศเนี่ยแกร่วมงานกับ GDH เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ 3 แล้วนะครับเรื่องแรกก็คือฉลาดเกมโกงตามมาด้วยโฮมสเตย์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งฉลาดเกมโกงเนี่ยเป็นหนังของคุณบาส นัฐวุฒิด้วยนะครับแล้วก็เป็นงานสำคัญของคุณเอกธเนศครับเพราะว่าเป็นงานที่แกกลับมาแสดงภาพยนตร์ในรอบ 30 ปีครับอันนี้มีข้อมูลน่าสนใจนะครับเพราะถ้าเราไปดูในเว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ยที่เขามีการหยิบเอาตัวอย่าง One For The Road มาพูดถึงเนี่ยเขามีการพูดนะครับแล้วก็อธิบายเอาไว้ว่าในภาพถ่ายพ่อของอู๊ดเนี่ยสื่อต่างประเทศบอกว่าเป็นเรื่อง big deal ครับเป็นเรื่องสำคัญครับเพราะสื่อต่างประเทศหลายๆสำนักนะครับเขาบอกว่าคนที่เราเห็นอยู่ในรูปถ่ายแล้วก็รับบทเป็นพ่อของอู๊ดที่เสียไปแล้วเนี่ยเป็นดาราแล้วก็เป็นดีเจชื่อดังในประเทศไทยครับเขายกตัวอย่างว่ามันคล้ายๆกับจู่ๆเราเห็นเนลสันแมนเดลามาปรากฏตัวอยู่ในหนังแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเป็นเซอร์ไพรส์อะไรแบบนั้นครับ
มรดกไป
ตัวอย่างกลับมาเล่าเรื่องราวต่อนะครับว่า2เพื่อนซีเนี่ยน่าจะสนิทกันแบบสุดๆนะครับเพราะทันทีที่บอสรู้ว่าเพื่อนของตัวเองป่วยเนี่ยแกก็บินกลับมาจากนิวยอร์กทันทีครับโดยตรงฉากนี้เนี่ยที่บ้านของอู๊ดเข้าใจว่าเป็นบ้านของอู๊ดนะครับเราได้เห็นปกแผ่นเสียงฮะอัลบั้มมอสเออร์เฮอร์เป็นอัลบั้มแรกของมอสปฏิภาณปัทวีการนะครับออกมาตั้งแต่ 30 ปีที่แล้วแล้วครับแล้วในวาระที่หนัง One For The Road เข้าฉายเนี่ยก็น่าจะเป็นวาระครบรอบ 30 ปีมอสเออร์เฮอร์พอดีครับ
มึงอยากทำอะไรเนี่ย ไปโดดร่ม ปีนผา บันจี้จัมป์ไหมมึงยังไม่เคยนี่
กูอยากไปเจอแฟนเก่า
แล้วจากเรื่องอาการป่วยนะครับแล้วก็เพื่อนอย่างบอสกลับมาหาคุณอู๊ดเนี่ยหลังจากนั้น One For The Road ก็เล่าให้เราเห็นเลยครับว่าสิ่งที่อู๊ดอยากทำณเวลานี้แล้วต้องการความช่วยเหลือจากบอสก็คือก็อยากจะกลับไปบอกลาแฟนเก่าในอดีตของแกแต่ละคนครับ นั่นนำมาซึ่งการออกเดินทางของเพื่อนสนิทคู่นี้ครับทั้งคู่ออกเดินทางร่วมกันไปบนรถคันเก่านะครับรถที่น่าจะมีความหมายอะไรบางอย่างกับอู๊ดแหละครับแต่ว่าชัดเจนเนี่ยโอ้โหฝรั่งเขาเห็นรถคันนี้เนี่ยกรี๊ดสลบนะครับเพราะรถที่เราเห็นตัวละครทั้งสองเดินทางอยู่เนี่ยก็คือรถ BMW Coupe รุ่นปี 60 ครับรถที่คนรักรถบอกว่าโอ้โหมันงามจริงๆครับแต่รถคันนี้จะมีความหมายอะไรพิเศษมากไปกว่ายานพาหนะหรือไม่อันนี้ต้องไปรอดูในภาพยนตร์ครับความน่าสนใจของหนังเรื่อง One For The Road เนี่ยอยู่ตรงที่ความเป็น road movie ของหนังเรื่องนี้ครับกับเรื่องราวการออกเดินทางที่ดูเหมือนว่าการเดินทางทั้งหมดจะเริ่มต้นที่นครราชสีมาครับเรียกว่าการเดินทางของบอสกับอู๊ดเนี่ยขึ้นไปจนถึงเหนือเกือบสุดเลยแหละครับนอกจากนั้นแล้วหนังยังมีฉากที่พัทยาด้วยนะครับซึ่งถึงแม้ว่าหนังจะเปิดตัวด้วยการฉายเราเห็นฉากที่นิวยอร์กเนี่ยแต่ต้องยอมรับครับว่า One For The Road น่าจะเป็นหนังที่ค่อนข้างจะเดินทางทั่วไทยนะครับแล้วก็ถ่ายทำประเทศไทยในซอกหลืบในหลืบมุมต่างๆที่เราไม่คุ้นตาแต่ว่าถ่ายออกมาได้สวยมากๆเลยครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้ชาวเชียงใหม่เป็นพิเศษนะฮะเราเห็นชัดๆเลยครับว่าผู้กำกับอย่างคุณบาส ณัฐวุฒิเนี่ยจงใจจะให้ตัวละครบอสกับอู๊ดเนี่ยขับรถผ่านประตูเมืองเชียงใหม่ที่ประตูท่าแพ มีกำแพงเมืองที่เป็นเอกลักษณ์เห็นได้อย่างชัดเจนครับ อันนี้ไม่ใช่จุดที่เป็น Easter egg ที่น่าสนใจครับ แต่จุดที่เป็น Easter egg ที่น่าสนใจอยู่ตรงฉากนี้ครับ คนเชียงใหม่เนี่ยผมว่าน่าจะคุ้นตาครับ เพราะว่าสถานที่ที่ตัวละครทั้งคู่ยืนคุยกันอยู่เนี่ย ถ้าผมตาไม่ฝาดนะฮะ น่าจะเป็นห้างกาดสวนแก้วครับ ห้างดังในอดีตของจังหวัดเชียงใหม่ที่ปัจจุบันค่อนข้างจะซบเซาไปแล้วนะครับ ความน่าสนใจจุดนี้อยู่ตรงที่ต้องบอกว่าตั้งแต่หนังเรื่อง Bad Genius หรือว่าฉลาดเกมโกงแล้วล่ะครับ ที่คุณบาส นัฐวุฒิเนี่ยค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับฉากหรือว่า location ที่ไปถ่ายทำครับ อย่างตอนฉลาดเกมโกงเนี่ยเราเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าฉากที่สนามบินตอนท้ายของเรื่องที่นางเอกเดินทางกลับมาจากออสเตรเลียเนี่ยคือณเวลานี้ถ้าพูดถึงสนามบินในกรุงเทพใครๆก็ต้องนึกถึงสนามบินสุวรรณภูมิ แต่ว่าตัวผู้กำกับเองต้องการ Art Direction แบบดูมีอะไรอะครับเขาก็เลือกใช้สนามบินดอนเมืองอาคารเก่านะครับแทนที่จะเป็นสุวรรณภูมิเพื่อให้มันดูเก่าคลาสสิกครับเช่นเดียวกันกับใน One For The Road ครับที่เราเห็นตัวละครยืนคุยกันอยู่ในกาดสวนแก้วซึ่งดูแล้วเป็น location ห้างสรรพสินค้าที่ไม่ได้เหมือนกับห้างปัจจุบันนะครับจากไปกว่านั้นเนี่ยตัว Interior Design ของกาดสวนแก้วเนี่ยเสาที่มีลายเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมากรวมถึงตัวอาคารด้านนอกเนี่ยมันก็ดูลิงก์กับกำแพงเมืองท่าแพอยู่ไม่น้อยครับ
เดี๋ยวกูทำค็อกเทลแฟนเก่าให้มึงแดก Alice Dance
ตัวละครผู้หญิง 3 คนที่เป็นตัวละครหลักที่พูดง่ายๆว่าเป็นทีมแฟนเก่าของอู๊ดนะครับก็เป็นเหตุผลของการเดินทางครั้งนี้ของทั้งคู่นะครับเราเห็นเลยนะครับว่าบอสตั้งใจชงค็อกเทลแต่ละแก้วให้กับอู๊ดครับไม่ว่าจะเป็น Alice Dance Nuna Tears หรือ After the Rain ครับค็อกเทลทั้ง 3 แก้วนี้นะครับเป็นตัวแทนของตัวละครแฟนเก่าของอู๊ดทั้ง 3 คนครับนั่นก็คืออลิสหนูนาแล้วก็รุ้งนั่นเองครับซึ่งฉากตัวละครหญิงทั้ง 3 ตัวที่ตัดมาให้เราได้เห็นในตัวอย่างเนี่ยผมว่าค่อนข้างชัดเจนครับว่าเป็นฉาก flashback ครับเป็นเรื่องราวในอดีตระหว่างอู๊ดกับทั้ง 3 คนครับซึ่งมีอาการของการสับขาหลอกอยู่พอสมควรครับตัวอย่างที่ชัดที่สุดก็น่าจะเป็นฉากที่อู๊ดอยู่กับตัวละครหนูนาของคุณออกแบบนะครับซึ่งอันนี้เธอใส่ชุดเจ้าสาวอยู่จริงครับแต่ว่าถ้าไปเช็คข้อมูลเนี่ยหน้าที่การงานของหนูนาเนี่ยเธอเป็นนักแสดงครับแต่ผมเข้าใจว่าชุดแต่งงานเนี่ยน่าจะไม่ได้แต่งงานจริงครับน่าจะเป็นการสวมบทบาทตามหน้าที่การงานของเธอมากกว่าครับ
มึงไม่คิดจะทำค็อกเทลแฟนเก่าให้ตัวเองแดกบ้างเหรอ
ไอ้เหี้ยถ้ามึงนั่งรอกูทำนี่มึงรอถึงเช้านะเผลอๆเหล้าที่นี่แม่งไม่พอด้วย
กูขอให้มึงแดกแก้วที่ สำคัญที่สุดของมึงอะ
แล้วตัวอย่าง One For The Road นะครับก็ขยับมาที่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวละครบอสมากยิ่งขึ้นครับด้วยการที่อู๊ดเนี่ยถามถึงแฟนเก่าของบอสบ้างครับโดย dialogue นี้กลายเป็น dialogue ขายของหนังไปเลยนะครับที่บอสบอกว่าถ้ากูทำค็อกเทลแฟนเก่ามึงคงต้องรอถึงเช้าเผลอๆเหล้าที่นี่อาจจะไม่พอนี่แหละครับประโยคนี้คุณบาสเองเคยมาโพสต์ Facebook นะครับหลังจากปล่อยตัวอย่างมาแล้วว่าคนเขียนบทของ One For The Road เนี่ยคือคุณไก่ณัฐพลกับคุณโรสพวงสร้อยโดยคุณบาสระบุไว้ชัดเจนครับว่าจากประโยคที่ว่าผมไม่มี input ใดๆกับประโยคในรูปเลยครับ <laughs>
เคยได้พบกับใครคนหนึ่ง นานมาแล้วก็ยังคิดถึง
แต่ดูเหมือนว่าการเดินทางดังกล่าวนะครับไม่ใช่แค่การเดินทางกลับไปสู่อดีตของอู๊ดเพียงคนเดียวครับแต่บอสเองก็ต้องเดินทางย้อนอดีตกลับไปเจอเรื่องราวในอดีตของตัวเองเช่นเดียวกันครับซึ่งเราเห็นได้เลยครับว่าใน One For The Road เนี่ยคุณบาสเองเล่นการเล่าเรื่องด้วยการทำภาพเหตุการณ์ทั้งปัจจุบันและในอดีตสลับกันไปสลับกันมาอยู่ตลอดเวลาครับดังนั้นแล้วผมว่า One For The Road นอกจากที่เราได้เห็นในตัวอย่างเนี่ยน่าจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่พอสมควรครับก็อย่างที่ตัวละครพูดนี่แหละครับว่าการเดินทางครั้งนี้อาจจะไม่ใช่การเยียวยาแต่อาจจะเป็นการเปิดบาดแผลก็เป็นไปได้ครับ
มึงกลับไปหาแฟนเก่า มึงเหมือนกลับไปเปิดแผลเขาอีก มึงกลับไปทำร้ายเขาอีก
ตัวอย่างหนังนะครับปิดลงด้วยบทสนทนาของตัวละครที่บอสพยายามจะอธิบายความหมายของคำว่า One for the Road ที่แปลว่าแก้วสุดท้ายก่อนกลับบ้านครับซึ่งก็ชัดเจนเลยครับว่า One for the Road เนี่ยเป็นสำนวนของเหล่าบรรดานักดื่มครับประมาณว่าขอแก้วสุดท้ายสั่งลาก่อนกลับบ้านอะไรทำนองนั้นครับ
One for the road แปลว่าอะไรวะ
มันแปลว่าแก้วสุดท้ายก่อนกลับบ้านไหม
แต่นอกจากความหมายในทำนองนั้นแล้วนะครับ One for the Road ยังมีความหมายติดตลกควบคู่กันไปด้วยครับซึ่งไอ้สำนวนนักดื่มที่ว่า One for the Road เนี่ยก็มีคนก็พูดติดตลกนะครับว่าจริงๆแล้วไอ้ One for the Road เนี่ยไม่ถูกอ่ะมันต้อง None for the Road มากกว่าครับเพราะไอ้แก้วสุดท้ายก่อนกลับบ้านเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับว่าแก้วสุดท้ายนี่แหละมักจะนำมาซึ่งปัญหามากมายครับและสำหรับนักดื่มเองคำว่าแก้วสุดท้ายมันไม่เคยมีอยู่จริงครับ
กูอยากไปเจอแฟนเก่า
เติมเอสเฮียอะไรมึงเล่นเป็นเด็กเหรอ
One for the Road น่าจะเล่าเรื่องราวอะไรทำนองนี้ด้วยเหมือนกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วก้าวสุดท้ายของทริปนี้ของทั้งคู่อาจจะเป็นได้ทั้งการบอกลาที่สวยงามหรือนำมาซึ่งความยุ่งยากในใจให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้องก็เป็นไปได้ครับซึ่งอย่างที่เราเห็นจากตัวอย่างครับว่าถึงแม้ว่าหนังเรื่อง One for the Road เนี่ยจะมีชื่อของหว่องกาไวมาเป็นโปรดิวเซอร์แต่มันก็ไม่ได้เป็นเครื่องกำหนดนะครับว่าหนังเนี่ยมันจะทำออกมาในทิศทางไหนครับเพราะถ้าใครเคยดูหนังฮ่องกงมาบ้างก็พอจะรู้ดีครับว่านอกจากหนังของหว่องกาไวเองแล้วเนี่ยเจ็ตโทนเองบริษัทของแกเนี่ยก็ยังสร้างหนังตลกแล้วก็หนังอีกสารพัดเส้นทางครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นหนังเงาๆแบบหว่องกาไวเท่านั้นคืออย่างมังกรหยกหยกกาวาหนังตลกที่ล้อเลียนหนังมังกรหยกเรื่องนั้นเนี่ยก็เป็นบริษัทเจ็ตโทนของหว่องกาไวเป็นคนทำและหว่องกาไวเองก็เป็นผู้อำนวยการสร้างครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับขึ้นชื่อว่าเจ็ตโทนของหว่องกาไวเนี่ยอันนี้การันตีได้เรื่องคุณภาพครับเพราะหนังจากบริษัทที่มียี่ห้อหว่องกาไวติดอยู่ด้วยเนี่ยโอ้โหยังไงก็ไว้ใจได้แน่นอนครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยการที่หนังไทยอย่าง One for the Road เรื่องนี้ที่มีคุณบาส ณัฐวุฒิ พูลพิริยะเป็นผู้กำกับมีชื่อของหว่องกาไวติดอยู่ในตำแหน่งโปรดิวเซอร์เนี่ยมันก็น่าจะเรียกร้องความสนใจให้กับนักดูหนังระดับนานาชาติได้ไม่น้อยเลยครับแต่สำหรับเราคนไทยนะครับผมว่าหว่องกาไวเอาไว้ทีหลังฮะผมว่าแค่ชื่อของคุณบาส ณัฐวุฒิ พูลพิริยะคนเดียวเนี่ยก็เพียงพอแล้วล่ะครับที่จะทำให้ One for the Road กลายเป็นหนังที่น่าสนใจครับและนี่แหละครับ One for the Road ตัวอย่างแรกจาก GDH นะครับหนังไทยเรื่องล่าสุดที่ถูกปล่อยออกมาต้องบอกว่าหาเหตุผลที่จะปฏิเสธหนังเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าเขาทำออกมาน่าสนใจทั้งตัวเนื้อเรื่องดูตัวแคสนักแสดงก็ดูลงตัวยิ่งไปกว่านั้นโอ้โหงานสร้าง หายห่วงครับ ระดับ World Class ระดับโลกจริงๆสำหรับงานเรื่องล่าสุดของคุณบาส นัฐวุฒิ พูนพิริยะครับ หนังเต็มๆจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับเขาซ่อนอะไรเอาไว้มากน้อยขนาดไหน รอไปพิสูจน์ในโรงภาพยนตร์ก็แล้วกันนะครับ และนี่คือ Major Trailer Talk นะครับกับตัวอย่างแรกของ One For The Road ครับ วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น อยากดูเรื่องไหนคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ วันนี้ผมจีน Viewfinder ลาไปก่อน สวัสดีครับ
หลับตาแล้วฝันตาม ถึงวันที่สวยงามถึงเวลาที่ลืมตา ยังคงมีเธอกับฉัน อยู่ข้างกันคงดี
One for the road แปลว่าอะไรวะ
มันแปลว่าแก้วสุดท้ายก่อนกลับบ้านเว้ย